เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มเอาใหม่
ยาก เข้า
อ่ะอ่ะเราวงดีๆอ่ะ สิบทีนะใครกระตุกลงสิบทีนะยอมรับเลยนะถ้ากระตุกเองอ่ะ
ทำไมมันจะมี
ยี่สิบน้อยไป
จะกินกูอย่างเดียวเลยปะเนี่ย
ห้าสิบไป
อ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นนะเห็นนะ
พอเลย
แล้วเดี๋ยวเราวงดีๆเราวงดีๆทำวงดีๆเออ
ตรงๆแต่แค่ว่าบอลให้มันโด่งขึ้นมาหน่อยเดียวเอง ยากเลยวะ
แปลตรงไม่เป็นไง
ยังไงดูอีกกู
เออถ้าถ้าถ้าอย่างแบบเออเอาเอาลูกแบบย้อยๆอ่ะเออมันยังยาก
ไอ้เนี่ยลูกอย่างเงี้ยมึงแปลให้โด่งยังไงก็เข้า
ถ้าย้อยๆว่ายากอีก
อ้าวลงขาบอลบอลหลุดจากขา
เมื่อกี้เตะแล้ว
เอาเตะแล้วเหรออ่ะโอเคพี่ต้นสวัสดีครับพี่
ใครโดนอ่ะ
หนึ่งว่าเลย
โมคาไหม
อ่ะโมคะไปอ่ะ
น้องจิ้ม
อ่ะ
รถช่องรถช่อง
น่าจะโกเล็กเลยเนี่ยเล่นเล่นโกเล็กกันเนี่ย
โอ้เวทหลอกง่ายว่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ
ตลกอะค่ะมองบอลตลกบอลมันไม่รู้
อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อย
สองเจอ
เรียบร้อยอ่ะคู่ชิงฮะ บี หนึ่งกับ บี สองฮะ คู่ชิง บี หนึ่งกับ บี สองฮะ
เอาแล้ว
คู่ชิง บี หนึ่งกับ บี สองอ้าว อ่าไม่เป็นไรส่งหรือเปล่าส่งหรือหลุด
โมคะโมคะ
อ่าอ่าอ่าให้ให้หยวนหยวน
ได้หน่อยมันก็เข้าแปลงดีๆมันก็เข้า
บี หนึ่งกับ บี สองชิงฮะใครกระตุกโดน
บีสอง
ใครกระตุกโดนนะฮะ โอ้เวทหลอกง่ายจังเลย
เราต้อง
เอาดิเดี๋ยว บี หนึ่งกับ บี สองชิงกันอยู่แป๊บนึง
อ่า
อ่า เรียบร้อย บี หนึ่งชนะ